ชั้นเจ็ดสองวันเวสองกิโลไปเร็ว
เฮ้ย
เราจะไปชั้นเจ็ดก็สองกิโล
โอ้ข้างหน้าอะไรวะนะช้าก็ช้าอะไรวะเนี่ยไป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 
ไม่ไหวแล้วไปคนสวัสดีค่ะทุกคนวาวาสุดล้อชาแนลนะคะ แล้วก็น้องเฟรดดี้สุดล้อชาแนลค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังเติมยางลมนะคะ เมื่อกี้ไป เมื่อกี้ไปเติมน้ำมันมาสองร้อยทุนเดิมเรามีอยู่ประมาณสองขีด
เกือบครึ่งถัง
เกือบครึ่งถัง วงเล็บเกือบ <laughs> วงเล็บเกือบเท่านั้น เดี๋ยวมาดูว่า อุ้ยเมื่อกี้เติมไปสองร้อยเต็มถังเลยได้เท่านี้ อยู่ตอนนี้สตาร์ทอยู่ที่สองแปดแปดห้ากิโล เรามาดูว่าวันนี้เราจะได้กี่กิโล คิดว่าน่าจะได้แบบสามสี่กิโลร้อยอ่ะ
วันนี้เราไป
น่าจะสามสี่ร้อย
สองที่ ก็คือไปงานเกษตรที่การแล้วก็เดี๋ยวเราไปน้ำตกกัน
ใช่แล้ว ว่าจะแบ่งเป็นสอง อี พี สองวันนะ เออ จะได้แบบว่าดูกันสองคลิป <laughs> เอราวัณน้ำตกเอราวัณที่เราจะไปกัน
เขาบอกว่าช่วงนี้น้ำเยอะมาก
มึน ใช่แต่น้ำมันเยอะตลอดปีแหละเอราวัณอ่ะเออ เราออกจากบ้านมาตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
กูตื่นตีสี่
มึนไม่ไหวตอนนี้ง่วงง่วงมากไม่ไหวแล้วคนนี้ไปลุยกันวันนี้น่าจะสนุก
ไอ้คน
เพราะเราจะต้องไปเดินเขากันอีกแล้ว <laughs> ขึ้นเขากันอีกแล้ว ไปค่ะทุกคน ไปกันต่อไอเฟส
โอ้ยผมทิ่มตา ยาวเกินเออเหมือน
ฝน วันนี้ฝนเหมือนเขาบอกว่ามีฝนเล็กน้อยอ่ะไม่รู้เล็กน้อยจริงป่ะเดี๋ยวได้ลุยฝนกันอีกเอาเหอะไปไปเราจะไปทางบางหลวงอะทุกคนบางหลวงบางเลนนครปฐมแล้วเราก็จะไปเส้นอะไรอะไรนะทับกระดานเหรอไปทางประมาณนั้นมาดูว่าจะหลงกันอีกไหม
เย่
<laughs> หลงทุกหลงทุก อี พี หลงทุกตอน <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันตลอดทางเนาะบ๊ายบาย ตอนนี้ถึงไหนละ
ถึงปั๊มแถวๆในตัวเมืองของกาญจนบุรี
ใช่แล้ว พักหน่อย ปวดตูด เมื่อย เดี๋ยวแวะซื้อ นงซื้อน้ำก่อน รองท้อง นี่เอาอันซาซานี่ไง
เนี่ยซ่าๆเนี่ย
ชอบกินอันนี้ ซา อันนี้อะไรอะไม่เอาอันนี้ อันนี้อร่อยกว่า อันนี้อะไรอะ
เฮ้ย ต่อ
กันอันหนึ่งไง เร็วๆคนเยอะ
เนี่ย
ไป รีบไป ต่อ ไป ไปกัน ไปต่อ เก้าโมง ตอนนี้แปดโมงสิบห้า ต้องไปถึงเก้าโมงให้ทันน่ะ เพราะว่าต้องขึ้นเขา ไปอีกชั้นเจ็ดอ่ะ ไป
ไป
ไปกัน
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องจอดแล้วตรงนี้ไม่ได้แล้วพี่ จอดเลยจอดเลย
โอ้
สละของก่อน
ต้องระวังรถนะ
เออ มา
ไปแล้วรีบดิ่งแล้วไม่ได้แล้ว
อีกสามสิบเอ็ดกิโล ตามรถก่อน
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no.
It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
มาภูเขา ตรงไป
กระเป๋าตังค์พี่อยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
เป็นสเอ่อสองคนไทยเนาะเป็นร้อยห้าร้อยสี่สิบบาท อะไรอ่ะมาอีกแล้วเลย
อืมมัน
ดูดูดู ไม่คุ้มทาง
อันนี้คือที่
บ้าบ้านพักเจ้าหน้าที่ไป
เข้ามาทำไมพี่
แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวตรงไปร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไปที่
ตรงไป
อ๋อจอดมอเตอร์ไซค์
นั่นนะตรงตรงนู้นนู่น
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
บอกว่าให้ปิดบอกให้ปิดตั้งใจก็ไม่
อืมโอเค
ถึงแล้วนะคะทุกคนเรียบร้อยนี่ รถเราอยู่นี่ไปไปกันเถอะสิบโมงใช่ไหม
อืมฮึ
สิบโมง
เขาเพิ่งเปิดเพิ่งสองชั่วโมงนะรถเต็มเลย
โอ้ยมันยังมีคนมาเช้ากว่าเราเอก นี่ร้านมีอะไรเยอะเลย ชั้นหนึ่งห้าร้อยเมตรชั้นสองหกร้อยชั้นสามเจ็ดร้อยชั้นสี่
ระยะทางของเราคือ
หนึ่งพันเมตรชั้นห้าหนึ่งพันห้าร้อยชั้นหกหนึ่งพันเจ็ดร้อยชั้นเจ็ดสองพันเมตรสองกิโลไปเร็ว
เอ้ย
เราจะไปชั้นเจ็ดก็สองกิโล
ทริปที่แล้วก็นั่นแล้วไม่เป็นไรหรอก
ที่ไปแล้วก็สองกิโล
อืมทริปที่แล้วเราก็สองสองพันเมตรพี่ ชิวๆ
เออเท่ากันนะเนี่ย
<laughs> เออเท่ากัน
แต่ว่า
แต่ไม่รู้ความชันจะเท่าไหร่
มันเป็นทางที่เขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่ป่าแบบ คิดว่ามันไม่น่าจะป่าเหมือน
มันมันมันเป็นอย่างเงี้ยอ่ะลองดูดูเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
แม่เออแต่ข้างในอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ไง
เออมันเป็นประมาณ อืมเพราะว่าเขาก็ต้องไว้ลายให้มันเป็นน้ำตกอ่ะเขาคงไม่ไม่มาลาดยางให้ดีๆให้หรอกใช่ไหม
คนเยอะมาก
อืม
ขอขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้ไหม
เออน่าสนใจถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้นะเอาไปแล้ว
ขอเถอะ โอ้ห้าร้อยเมตรก็อ่อนใจแล้วจะขึ้นไปสองพัน
สองพันเมตรเลยไม่เป็นไรเลยพี่
เกือบตายนะวันนั้นอะ
วันนั้นมันชันไง
ไม่ใช่ชัน ชันต้องสูงอะ
อืม
ไม่มีคำเตือนเหมือนเหมือนวันเข่าที่แล้ว
ใช่
เขาที่แล้วคำเตือนบอกว่าถ้าไม่ไหวต้องตรวจสอบร่างกายตัวเองก่อน
ต้องดูว่าตัวเอง
ประเมินร่างกายตัวเองก่อนว่าไหวเปล่า
ดูดูสังขารมัน <laughs> โอเคไหม
เออ เพราะมันชัน
เพราะว่า ใช่มันคือป่าแบบป่าจริงๆอ่ะ โอ้ข้างหน้าอะไรวะนะ
ก็มันหมดลาดยางอ่ะ
มาแล้วเริ่ม
เฮ้ยแล้วเจ็ดละเจ็ดชันเจ็ด
ไปสองพันเมตรพี่
เนี่ยแล้วมาเดินเอาป่านเนี้ยกี่โมงสิบโมง โอ้โหเราจะไปทันตรงนั้นหรอ
ทันยังไงก็ทัน นี่พี่ว่าอย่างที่เขาบอกกันข้างบนมีเซเว่น
ไม่มี
นี่
ชั้นหนึ่งมันจะมีอะไรล่ะชั้นเจ็ดนู่นมีอ่ะ
เออชั้นเจ็ดมีเซเว่นมาไปไปไป อ้าวไปไหนแล้ว ทางมันชันหรือมันไม่ชันวะงงหมดละ โอ้ช้าก็ช้าอะไรวะเนี่ยไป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 
ไม่ไหวแล้ว
ดูดิ ยังไม่เจอน้ำตกเลย
อย่ามาดึงอย่างงี้ ไป
ตังมาดิ
ไปจัดการ
ตัวเดียวเนาะ ตัวละยี่สิบบาท
ไม่รู้อ่ะจะเล่นไหมเอาเดี๋ยวเราซื้อไปก็ได้ สอง เราเอาไป อันนั้นมันคือเดินป่าไง คือเดินป่าอย่างเดียว
ใช่มันก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีอะไร
ไม่มีเลย
<laughs>
นู่นไงน้ำตก
แค่ชั้นหนึ่ง
ไป
อืม
ไปไปวิ่งไปเช็คอินชั้นหนึ่งก่อน
เฮ้ยน้ำมันสีฟ้าจริงว่ะ ดูดิ ลงหมดละ อะไรวะเนี่ย
ถึงชั้นสองแล้ว ขู่แค่ชั้นสองก็สวยแล้วเราไม่ต้องไปหรอกชั้นเจ็ดอะทุกคน
เฮ้ยไม่ไปไม่ได้เว้ย
<laughs> สวยมากเลยพ่อ ไหน สวยอ่ะ
ดูที่ปลา
ทุกคนสวยมากดูดิ
ปอแปล ดูดิ
แล้วชั้น แล้วชั้นเจ็ดจะสวยขนาดไหนต้องเล่นแล้ว
ไม่อยากรู้เรื่องปลาอะไรกินได้ไหม
นี่ยังไม่จับปลาเขาได้ยังไงอ่ะ
หิวข้าว
มันเอาอีกแล้วมันจะกินปลาเขา ไป
ตั้งแต่ตั้งแต่ผมฉวาละ
ไปเราไปชั้นเจ็ด
เออไปดีกว่า
ที่ชื่อชั้นสองชื่อว่าวังมัจฉา
โลกว่า
เออนิดเดียวมันไม่ได้ไกลเหมือนอันนั้นเว้ย
เออเอาเราโลขี้จุแล้วพี่
ปะ ก็เนี่ยอ่ะชั้นสามเก้าสิบเมตร พี่ว่าชั้นสองสวยวะ
โอ้
ชั้นสองสวยน่าเล่น ดูดิมันใสแบบ เออน่าเล่นว่ะ เราอาจจะขึ้นไปแล้วเราอาจจะมาลงมาเล่นอันนี้อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เราลงมาทำไมพี่กลิ้งลงมาเหรอ ถ้ากลิ้งลงมาความเป็นความเป็นไปได้อยู่
โหไม่เหนื่อยเลยเนี่ยเดิน
โห สวยมาก
โอ้ดูนี้ดิ
โอ้เขาเล่นกันจะพอฉัน ทุกคนสวยมากแบบตาเนื้อ นี่คือข้างล่าง เอ๋
ชั้นที่สี่ทางซ้าย
อันนี้หนังชีวิตละสามร้อยเมตร ไปทางซ้าย ไปคน